สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 6985 Tarot Studio นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะสำหรับ topic ที่จะทำขึ้นมานั้นเป็น topic ที่มีชื่อว่าเขาชอบที่คุณไม่เหมือนคนอื่นยังไง การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบพลังงานรวมนะคะ เขาชอบที่คุณไม่เหมือนคนอื่นยังไง กระโดดออกมาเอง Tower Tower คืออะไร ขอขยายที คุณเป็นตัวของตัวเอง เอ้านั่นไง คุณเป็นตัวของตัวเองสุดๆอะ แต่ไม่ได้เป็นพิษเป็นภัยกับใคร คุณยอมรับกับการเปลี่ยนแปลงได้ไวหรือไม่ คุณก็เป็นผู้ที่ไม่รอให้ใครมาเปลี่ยนสถานการณ์ ไม่รอให้ใครมาเปลี่ยนตัวเอง แต่ฉันจะเปลี่ยนตัวเองด้วยมือของตัวเองเองอะ ความคิดความสามารถ คุณเป็นคนที่ฉีกแหวกแนวแตกต่าง แต่เป็นในด้านของ mindset ที่ดีอะค่ะ ไม่ใช่พลังงานลบๆนะคะ ไม่ได้ไปกินพลังงานของใคร ไปดูดพลังงานของใคร การเปลี่ยนแปลงของคุณมันจะเหมือนมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่พัฒนาเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ต่อยอดอะค่ะเขาชอบตรงนี้ที่ไม่เหมือนใคร ซึ่งมันก็น่าจะใช่นะ เพราะว่าน้อยคนมากเลยนะที่จะชอบการเปลี่ยนแปลง แต่ตัวของคุณเองนั้น คุณยอมรับคุณไม่กลัวกับการเปลี่ยนแปลง คุณเป็นนักปฏิบัตินักภาวนาหรือเปล่า The Hangman ออกมาแล้วได้ The World ขึ้นมาขณะคู่ด้วยไอเอาหมดเลยนะ ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีให้กับคุณเขานะ หนึ่งเหรียญน่ะ เขาบอกว่ามันเป็นอะไรที่มีคุณค่านะ ก็คือการที่เราพัฒนา เปลี่ยนแปลงพัฒนาต่อยอด แล้วมันทำให้เกิดสีสัน มันทำให้ได้เห็นอีกมุมมองหนึ่งอีกด้านหนึ่งนะคะ ของ สถานการณ์นั้นของปัญหานั้นก็ได้นะคะ คุณเป็นคนที่เปิดกว้างอะ แล้วก็ความคิดของคุณมันสามารถนำไปทำไปสร้างมูลค่าได้ จะเป็นในด้านของการเงินหรือจะไปต่อยอดในด้านผู้คนเป็นกัลยาณมิตรเป็นมิตรต่อๆไปจาก10เป็น20เป็น100เป็นพันอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นพลังงานแบบนั้น และคุณไม่ใช่คนที่ เจออะไรดีๆแล้วไม่แบ่งปัน คุณจะเป็นคนที่แบ่งปัน แบ่งปันแม้กระทั่งพลังงานตัวเองเนี่ยดู The Wheel กับ The World นะพลังงานนะไพ่ใบนี้มันอาจจะ บ่งบอกได้ถึงตัวคุณมากที่สุดเลยก็ได้นะ ที่คุณมองว่าเอ๊ะฉัน independent เกินไปหรือเปล่า ฉันอิสระเกินไปหรือเปล่า แต่ในมุมมองของเขานะเขากลับมองว่าเขาชื่นชอบ โดยที่คุณ เป็นตัวของตัวเอง ไม่ใช่ไม่แคร์ใครก็แต่มันมีขอบเขตอะมันเป็นเหมือนกับวงกว้างๆอะคุณ <coughs> คุณไม่ใช่คนที่ อยู่ในกรอบตลอดในกรอบเล็กๆ คุณมีกรอบนะ แต่ว่ากรอบคุณจะใหญ่มาก ดังนั้นคุณจะอยู่ไม่อยู่ใต้การ control ของผู้ใด แล้วคุณก็ไม่เหมาะด้วยที่จะอยู่ใต้ของการควบคุมการ control ของผู้ใดทั้งนั้นน่ะ คุณรู้ตัวของคุณว่าคุณควรอยู่จุดไหน คุณประมาณตนเป็น นะคะ ไม่ใช่แบบไม่ขอใช้คำว่าถ่อมตนนะ แต่คุณจะรู้จักประมาณตนน่ะ คุณรู้ว่าตัวเองมีค่าประมาณเนี้ย ควรอยู่จุดนี้อะไรอย่างเงี้ย หน้าที่คุณ น่าจะทำสิ่งนี้จะเหมาะกว่า ไม่ได้มองว่าสิ่งนั้นมันจะสูงหรือต่ำ แต่คุณมองว่า ศักยภาพคุณมีแบบนี้ คุณมีเวลาจำกัดเพียงเท่านี้ คุณมี ทรัพย์สินประมาณนี้ คุณน่าจะอยู่จุดเนี้ย คุณประเมินตัวเองได้ คุณประมาณตนได้อะ แล้วคุณเป็นคนที่แบบ มีไฟ เป็นคนมีไฟ มี energy ถ้าจะทำอะไรแล้วเนี่ย คือ มันไปสุดอะแล้วมันก็ประสบความสำเร็จซะส่วนใหญ่ด้วย พลังงานเหมือน lead เหมือนผู้นำ การตัดสินใจอะมาจากการที่ดูมาแล้วรอบด้านนะ ดูทุกด้านทุกมุมว่ามันจะไปได้ยังไง ใครจะช่วยเราบ้าง เราควรทำตรงไหนอะไรยังไงกับใครอย่างเงี้ย มันเป็นพลังงานที่เหมือนคนที่เกิดมาเป็น ผู้นำตัวเองด้วย มันอิสระ มันไม่ใช่พลังงานที่จะตามใครอะแล้วคุณเป็นคนที่รู้ตนไง รู้ตนรู้การ รู้เหมือนพลังงานเหมือนสัตบุรุษเจ็ด นะคะ ใช่ ประมาณนั้นเลยนะ รู้ชุมชน รู้ตน รู้การ รู้อะไรเดี๋ยว มีผู้รู้มาเขียน <laughs> ไว้ข้างล่างนะ ไอจำไม่ได้ แต่เป็นคนที่รู้กาลเทศะ รู้ตนนะรู้ประมาณตนด้วยนะรู้ว่าควรทำอะไรกับใครที่ไหนเมื่อไหร่อย่างเงี้ย แล้ว พลังงานแบบนี้เอาจริงนะมีแต่คนอยาก เข้าหา อยากมันจะดึงดูดอะเป็นพลังงานที่ ดึงดูดคนที่ ลงมือทำไหมชอบที่จะลงมือทำชอบที่จะมีไอเดียแปลกๆใหม่ๆแล้วทำเลยแล้วก็สำเร็จอะมันก็จะดึงดูดผู้คนที่คล้ายๆกับคุณอะก็อาจจะมีคนเหล่านั้นอาจจะมีทักษะประมาณนี้หรือคนเหล่านั้นชื่นชอบพลังงานของคุณอยากเรียนรู้อยากรู้จัก จะดึงมาเองนะพลัง ดึงดูดหรือไม่อีกกรณีหนึ่งก็คือพลังงานของคุณมักจะดึงดูดเจ้าใหญ่นายโตผู้ที่มี power เข้าหานะสิ่งที่เขามองว่าเฮ้ยคุณไม่เหมือนใครแล้วเขาชอบพลังงานนี้ด้วย แต่ต่อให้ back คุณจะใหญ่แค่ไหนหรือเจ้าใหญ่นายโตของคุณเนี่ยจะเหมือนกับอยากจะ support คุณแค่ไหนแต่ว่าคุณก็มีพลังงานของความกตัญญูการตอบแทนแต่ว่าก็ยังชอบ ในความอิสระอยู่เหมือนประมาณว่า คือถ้านายคะนายครับคือถ้าเกิดว่าภารกิจนี้จบแล้วผมขอแบบไปทำอย่างอื่นต่อนะคุณจะไม่เกาะนายนะไม่เป็นภาระนาย ไม่ได้อยากเป็นลูกรักนาย พลังงานแบบเนี้ย เป็นพลังงานของความที่เป็นคนมีความมั่นใจนะคะ The World บางหลายคนอาจจะบอกว่าเป็นคนที่ชอบความ perfect เป็นคน perfect แต่ว่าคน perfect กับคนที่มีความมั่นใจในตัวเองจะต่างกัน คุณน่าจะเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง คนที่มีความมั่นใจในตัวเอง เขาไม่ได้ต้องการให้ใครมาชอบตัวเอง เพียงแต่ว่าตัวเขาเองอะชอบตัวเองแค่นี้มันก็พอแล้ว แต่ว่าคน perfect เนี่ยจะคิดไปเลยว่าคนทั่วๆไปต้องมาชอบฉัน ต้องชอบผลงานของฉัน ผลงานของฉันมันต้องออกมาดีสุด ต้อง perfect สุด ต้องอยู่ในสายตาของทุกๆคน แต่ของคุณนี่คือไม่จำเป็นต้องมาชอบฉัน ฉันเป็นตัวฉันแบบเนี้ย ฉันชอบตัวเอง ก็พอแล้ว น่าจะเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองมากกว่าคนที่ชอบความ perfect นะคะ <coughs> คน perfect อาจจะไม่ชอบทำอะไรที่แบบมันผิดพลาด แต่สำหรับตัวของคุณแล้ว คนที่มีความมั่นใจตัวเองกว่าจะมองว่าผิดไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันแก้ไขได้ ฉัน fix ได้ ไม่เป็นไร น่าจะอย่างเงี้ย มันมีคิงไม้ออกมาด้วยนะ คือเป็นคนที่มองว่าสิ่งที่ผิดพลาดเป็นครูบาอาจารย์อะ เป็นแบบนั้นเลย มันเป็นเรื่องธรรมดาที่ใครจะทำผิดก็ได้ แต่ว่ามันต้องไม่ 3 4 5 ครั้งอย่างเงี้ย ในพลังงานคุณเป็นคนที่ขยันนะ เป็นคนพุ่งด้วย ต่อให้พูดแล้วก็พูดมีจังหวะ มีกาลเทศะ ต่อให้เขียนก็ช่าง ถ้าเรียนรู้อะไรเนี่ยจะย่อยออกมาได้เก่งมากนะคะ The Lover เสน่ห์คุณแรง เป็นคนเสน่ห์แรงมาก แล้วเขาจะเป็นคนที่อยากเอาชนะใจคุณมากกว่าใครเพื่อน คือยังไงก็ไม่ให้คุณไปไกลจากสายตา อย่างนี้ไหม เขามองว่าคุณเป็นคนที่เป็นตัวตึงตัวจี๊ด เป็นคนที่หาตัวจับยากนะ ความสามารถคุณไพ่ใหญ่คุณออกมาเยอะนะ แล้วเป็นไพ่ที่แบบมันอิสระสูง มันไม่มีใครที่จะแบบเอื้อมได้ง่ายอะ แล้วมันก็ไม่มีใครที่จะแบบจับตัวได้ง่าย ถ้าเกิดจับตัวคุณได้แล้วเขาจะไม่ปล่อยคุณไปไหนเลยนะ คนคนนี้ แต่คุณเป็นคนที่จริงๆนะ คุณเป็นคนที่ไม่ได้อยากให้ใครเข้าใกล้ไม่ แล้วเป็นคนที่ชอบอิสระ แล้วเป็นคนที่ใครๆก็เข้าถึงยาก เหมือนจะเป็นคน friendly แต่มันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ว่าสถานการณ์นั้นคุณควรไปอยู่กับหมู่ชนหรือฝูงชนเยอะแยะนะ แล้วคุณก็กลมกลืนกับพวกเขา แต่พอภารกิจจบ สถานการณ์จบคุณก็ตีตัวออกห่างเลยอ่ะ แต่คุณมีเสน่ห์ไง มันเหมือนกับทำให้อยากแล้วจากไปยังไงไม่รู้ <laughs> เป็นคนน่ารัก เป็นคนใจดี และเป็นคนจริงใจที่สำคัญคือเป็นคนที่จริงใจสุดๆเลย ต่อให้จะเป็นคนแปลกหน้าหรือเป็นคนสนิท คือคุณให้ความรักเท่ากันหมดนะ มันอาจจะเป็นนิสัยของคุณเองก็ได้นะ ไม่ใช่คนที่เลือกที่รักมักที่ชังเลย คิงถ้วยดูเป็นผู้ใหญ่นะ ไม่ใช่คนใจร้อนแต่เป็นคนที่ เด็ดขาด เป็นคนที่มองสถานการณ์รอบด้านตัดสินใจเก่ง คนขยันนะคะ ไม่ใช่คนมุทะลุเลยแต่ขอแค่แบบพื้นที่ เป็นคนที่มีพื้นที่ส่วนตัว แม้จะอยู่ในสังคมวงกว้างนะคะ ก็จะสามารถที่จะมีพื้นที่ส่วนตัวให้กับตัวเองได้ ใครเข้าหา เป็นคนเข้าหาหรือพบปะผู้คนอะไรคือไม่ถือตัวนะคะ แต่พอมันมีอะไรสักอย่างที่จะต้อง เงียบหายไปหรือว่างานนี้จบโปรเจกต์จบคุณก็ ไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรอะไม่ได้วิงวอนไม่ได้ร้องขอไม่ได้ เหมือนคนเด็ดขาดอะ จบก็จบแล้วก็ไปก็เจอหน้ากันใหม่ก็ยังคุยกันได้แต่จะเป็นคนที่ไม่ได้ อยากจะสานสัมพันธ์เป็นคน friendly แต่ไม่ใช่คนที่จะอยากผูกพันกับใครอะ พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ตลอดเวลาพร้อมที่จะทำอะไรใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาเนี่ยเป็นคนที่ไม่ใช่คนสองไม้เป็นคนที่มีวิสัยทัศน์กว้างไม่ชอบยึดติดกับ สถานที่ใดที่หนึ่งนานๆเพื่อนคนใดหนึ่งเพื่อนคนใดคนหนึ่งนานๆหรือใครก็แล้วแต่แม้จะยิ่งใหญ่มาจากไหนนะถ้าไม่ได้ เกิดมาแบบเพื่อผูกพันจริงๆนะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าคุณเจอ twin flame เจอ soulmate อย่างเงี้ยอันนั้นคนละอย่างมาทำภารกิจร่วมกันแต่ก็ยังแบบรู้สึกคิดถึงกันรู้สึกว่า มันดึงดูดกันเดี๋ยวสักวันหนึ่งจักรวาลคงเหวี่ยงมาเจอกันอีกรอบก็พร้อมเสมออะไรอย่างเงี้ย แต่มันจะมีเขาคุณจะรู้พลังงานที่แบบว่าถ้าคุณจะผูกพันกับใครบางอย่างที่มันลึกซึ้งมันไม่ใช่ความบังเอิญแน่ๆนะคะแต่ว่าผู้คนส่วนใหญ่อะไรเงี้ย ธรรมดาทั่วไปเนี่ยคุณพร้อมจะเริ่มต้นใหม่ได้เสมอพร้อมที่จะเป็นเพื่อนใหม่พร้อมที่จะไปทำโปรเจกต์ใหม่คุณเป็นคนที่ไม่ยึดติดกับสถานการณ์ใดๆนานๆไม่ผูกเจ็บไม่พยาบาทไม่เครียดแค้น เหมือนถ้ามีชีวิตที่แบบการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ล้มแล้วลุกขึ้นยืนได้เลยคุณจะประมาณนั้นเนี่ยคุณเป็นคนที่ไม่ถือสาหาความใครไม่เล้าหรือนะคะไม่ตีโพยตีพายล้มแล้วไม่ได้ร้องไห้ก็คือปัดเข่าแล้วลุกแล้วเดินต่อได้แล้วก็แบบเอาบางอย่างมาคิดพิจารณาแล้วก็เริ่มต้นใหม่ทำให้ดีที่สุดแล้วมันเป็นมูลค่าในตัวคุณมาก เนี่ยสิ่งที่เขาแบบมองว่าเอ้ย เขาชอบนะคุณไม่เหมือนคนอื่น จริงๆตรงเนี้ยมันหายากมากไม่มีใครเหมือนคุณคุณไม่เหมือนใครแล้วเขาก็ไม่ได้อยากให้คุณไปเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วย ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณมากๆเลยขอบคุณทุกการติดตามไม่ว่าจะเป็นในด้านของการกดไลค์กดแชร์การที่คุณอุตส่าห์ดูโฆษณาให้จนจบแล้วก็อุตส่าห์แบ่ง Super Thanks มาให้แต่ต้องไม่เดือดร้อนตัวเองนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณให้มาขอให้คุณได้รับกลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่า ขอให้คุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณปรารถนาไว้เช่นเคยแล้วขอให้คุณมีความอุดมสมบูรณ์พูนพร้อมทั้งด้านโภคทรัพย์และอริยทรัพย์ตลอดไปสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ